ราศีธนู การงานดีเจริญก้าวหน้า การเงินดีรายได้หลายทาง ความรักดีใส่ใจกัน สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีธนูครับ พยากรณ์รายสัปดาห์กันนะครับ ช่วงวันที่ 26 มิถุนายน ถึงวันที่ 2 กรกฎาคม 2566 ของชาวลัคนาราศีธนู ก่อนเข้าเนื้อหาขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีธนูครับ พิมพ์คอมเมนต์ก่อนเลยนะครับว่าธนูดวงดีทุกเรื่อง และขอให้คุณรับความเป็นสิริมงคลนั้นตั้งแต่เริ่มต้นรายการกันเลยนะครับ สำหรับนี้พยากรณ์เรื่องของวาสนาการงานการเงินความรักและก็ดวงโชคลาภครับ ดูที่ดาววาสนากันก่อนนะครับ ชาวลัคนาราศีธนูมีดาวพฤหัสบดีครับ เป็นดาวจุลตนุหรือดาววาสนาช่วงนี้ยังครองราชโชคนะสถิตอยู่ที่เรือนปุตตะ นี่ก็ยังต่อเนื่องครับเรื่องของวาสนา มีโอกาสมีไฟครับมีความคิดสร้างสรรค์ครับอยากจะหยิบจับอะไรก็เริ่มได้เลยนะครับ มีความคิดอย่างเดียวไม่พอนะครับ ต้องลงมือทำด้วยนะ แล้วก็ผลลัพธ์รออยู่แล้วครับเรื่องของ ความสำเร็จความราบรื่น เรื่องของความก้าวหน้าเป็นของคุณแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นดวงราชโชคนะครับทั้งนี้ดาวพฤหัสบดียังเป็นดาวจุลพันธุด้วยนะครับ เรื่องของ ครอบครัวเครือญาติช่วงนี้ก็ยัง สนับสนุนกันดีนะครับ ท่านใดที่พูดคุยกันนะครับ เรื่องของ การพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว และยังหมายความรวมถึงเริ่มต้นธุรกิจกับครอบครัวช่วงนี้ ก็ยังเริ่มได้เลยนะครับ มีโอกาสที่ดวงจะเสริมกันดีนะครับ เรื่องของธุรกิจการงานใดๆนะครับ ท่านใดที่มุ่งมั่นตั้งใจในการ ทำมาหาเงินแล้วจะสร้างนะครับจะสร้างบ้านหรือว่า จะซื้อเป็นเจ้าของที่ดินก็ทำได้เลยนะครับ เพราะว่าวาสนาดวงเปิดแล้วนะครับ ตลอดยาวๆกันเลยนะครับ ดาวพระจันทร์ครับดาวจุลมรณะช่วงนี้ย้ายราศีอยู่ 4 ครั้งนะครับ ช่วงที่ต้องดูเป็นช่วงวันนะครับ 26 ถึง 27 นะครับ ช่วงนี้ถ้าเป็นการงานอาจจะมีเรื่องของบททดสอบอยู่บ้างนะครับ แต่ มีเพื่อนร่วมงานช่วยเหลือนะครับ หรือว่าทำมาค้าขายก็หมายถึงมีลูกค้าสนับสนุนกันดีนะครับ ก็ผ่านไปได้นะครับ 28 ถึง 29 นะครับจุลมรณะอยู่เรือนลาภะนะครับ ถ้าเป็นลาภผลหรือว่าโชคลาภในช่วงนี้บางทีมักได้รับเป็นรายได้พิเศษแล้ว จากการทำงานนะครับมักจะเก็บไว้ไม่ค่อยอยู่นะครับ หรือว่ามีเกณฑ์ต้อง จ่ายไปทางใดทางหนึ่งนะครับ ก็แนะนำว่าบริจาคทำบุญไว้นะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ คุณจะเก็บรักษาลาภผลส่วนใหญ่ไว้ได้นะครับ 30 มิถุนายนถึงวันที่ 1 กรกฎาคมครับ ช่วงนี้ดาวจุลมรณะอ่อนกำลังนะครับ มา สถิตที่เรือนวินาศนะครับ ก็ต้องถ้ามองเรื่องของ การใช้ชีวิตโดยรวมแล้วก็พยายามระมัดระวังเรื่องของการเดินทางไว้นะครับ เรื่องของการเดินทางไกลเรื่องของสภาพภูมิอากาศนะครับฤดูฝนแล้วแล้วก็ดูแลเรื่องของการเดินเท้าด้วยก็ได้เรื่องของพื้นลื่นพื้นถลายนะครับ มีเกณฑ์อาจจะ เกิดอุบัติเหตุได้นะแต่ แค่ช่วง 2 วันนี้นะประคับประคองคุณก็ผ่านไปได้นะครับ วันที่ 2-3 กรกฎาคมครับ ดาวจุลมรณะอยู่ที่เรือนวาสนาช่วงนี้ก็ เช่นเดียวกันนะครับเรื่องของ สุขภาพครับช่วงนี้ถ้าท่านใดมีสุขภาพร่างกายเป็นโรคเป็นหายนะเป็นโรคไม่มากแต่ไม่หายสักที ควรทำให้ถูกกับดวงนะครับคือพบแพทย์พบหมอนะมีโอกาสรักษาให้หายเร็วถูกกับโรคถูกกับดวงนะครับ ต่อที่ดวงการงานครับ ชาวลัคนาราศีธนูครับ ดาวพระพุธครับดาวจุลการงานนะครับ ช่วงนี้ อยู่ครองเกษตรธิบดีครับการงานโดยรวมถือว่าดีอย่างแน่นอนครับ ทำงานกิจงานการใดก็แล้วแต่นะครับได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือจากคนทั่วไปนะครับโดยเฉพาะผู้ที่ต่างเพศกับคุณนะครับท่านใดที่ประกอบกิจการร้านค้านะครับก็พยายามทุ่มเทให้เต็มที่แล้วก็เสนอขายสินค้าบริการให้กับลูกค้านะครับคู่ค้าคู่สัญญาที่ต่างเพศกับคุณนะครับเขามักจะช่วยเหลือเขามักจะให้การสนับสนุนคุณดีอย่างพิเศษนะครับ ลาภผลโดยรวมถือว่ามีแน่นอนครับดาวพระศุกร์นะครับครองราชโชคเนี่ย ในช่วงที่ 26 ถึง 30 มีลาภผลนะครับโดยเฉพาะพวกกลุ่มลาภผลที่ เรื่องของรายได้พิเศษเนี่ยจากงานที่เป็นการช่วยเหลือคนนะครับเพราะว่าสถิติมรณะหมายถึงงานยากหรืองานที่มีเกณฑ์ต้องแก้ไขนะคุณทำได้แล้วก็ทำได้ดีแล้วมีผลตอบแทนพิเศษด้วยนะครับ การสังคมนะครับช่วงนี้ยังคงดีนะครับดาวพระราหูนะครับได้รับความช่วยเหลือได้รับ การร่วมมือร่วมไม้นะครับจากเพื่อนร่วมงานหรือว่าลูกค้ายังคงสนับสนุนคุณดีนะครับโดยเฉพาะกลุ่มของลูกค้ารายใหม่นะครับ หัวหน้าเจ้านายผู้บังคับบัญชาสนับสนุนคุณดีอยู่แล้วนะครับช่วงนี้เพราะว่าดาวพระอาทิตย์ยังครองราชโชคนะครับ แล้วก็หลังจากวันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับดาวพระอังคารแล้วก็ดาวพระศุกร์นะครับย้าย พร้อมๆกันเลยเกือบจะพร้อมกันเลยนะครับซึ่งก็ต้องมองเรื่องของงานใหม่ของคุณเนี่ยสามารถดิบจับริเริ่มได้เลยนะครับมีโอกาสทำได้ราบรื่นแล้วก็สำเร็จนะครับหลังจากวันที่ 1 เป็นต้นไปนะครับ แต่ทั้งนี้เนี่ยดาวพระศุกร์ก็ยังเป็นดาวจุลอริด้วยถ้าหมายถึง การทำงานกับผู้ที่อายุวันมากกว่าหรือว่า กับหัวหน้าเจ้านายผู้บังคับบัญชาเนี่ยพยายามเตรียมการให้ดีบางครั้งอาจจะเจรจากันไม่ค่อยเข้าใจกันนะครับ ถ้าเป็นการเสนอขายสินค้าบริการก็ต้องเตรียมการให้ดีนะครับโดยเฉพาะการเสนอให้กับลูกค้ารายใหญ่นะครับ ต่อที่ดวงการเงินครับชาวลัคนาราศีธนูครับเจ้าดวงการเงินช่วงนี้ก็ยัง ดาวพระเสาร์ครับครองเกษตราธิบดีการเงินการหาได้โดยรวมยังคงดีนะครับยังคงมั่นคงนะครับแต่อาจจะเหนื่อยอยู่บ้างนะครับเพราะเป็นดาวพระเสาร์แต่ได้มาแล้วก็ได้เป็นกลุ่มเป็นก้อนหรือว่าได้เยอะ มากกว่าที่คุณตั้งเป้าไว้แน่นอนนะครับแต่ ทุ่มเทให้เต็มที่นะครับในการทำมาหาเงินนะครับการเงินโดยรวมการหารายได้ดีนะครับแล้วก็รายรับรายจ่ายนะครับในช่วงวันที่ 26-30 ช่วงนี้ก็อาจจะมีรายจ่ายแฝงนะครับต้องเตรียมการให้ดีครับเรื่องของค่าใช้จ่ายจากการเดินทางหรือว่าการสังคมอยู่บ้างนะครับถ้าใดมียานพาหนะก็ต้อง ตรวจตาให้ดีครับมีเกณฑ์ถ้าได้เปลี่ยนอะไรหรือว่าปรับปรุงอะไรก็ ต้องควรแนะนำว่าทำให้ถูกกับดวงนะครับจะได้เดินทางปลอดภัยนะครับเป็นรายจ่ายที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับแต่หลังจากวันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับกระแสเงินสดสภาพคล่องคุณเนี่ย ก็จะกลับมาดีแล้วนะครับมีเงินเลยกินเลยเก็บได้นะครับก็วางแผนให้ดีนะครับ ดวงความรักครับชาวลัคนาราศีธนูครับดาวพระพุธครับเจริญปัตตนินะครับช่วงนี้ยังครองเกษตราธิบดีนะครับท่านใดที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนรักอยู่แล้วสนับสนุนกันดีนะครับมีการพูดคุยกันมากขึ้นมีการ take care หรือว่าเอาใจกันมากขึ้นก็พยายามเอาใจแฟนคุณให้มากนะครับมีโอกาสสนับสนุนการเงินให้กับคุณนะครับ ส่วนท่านที่ยังโสดนะครับดูที่ดาวพระศุกร์แล้วก็เจริญปุตตะประกอบนะครับช่วงนี้ก็ แนะนำว่า 26 ถึง 30สำหรับชาวลัคนาราศีธนูท่านที่โสด ขอรักตัวให้มากนะครับ แล้วก็มาวันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับ ดวงเรื่องของความรักจะเปิดแล้วนะครับ คุณก็จะมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษนะครับ มีคนถูกใจหรือว่ามีเกณฑ์ที่มีผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำให้รู้จักกัน แล้วก็เขามีเกณฑ์ที่จะ อายุมากกว่าคุณด้วยนะครับ แล้วก็สนับสนุนกันดีแล้วนะครับ มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ต่อกันได้นะครับ ดวงโชคลาภครับ ชาวลัคนาราศีธนูครับ ดาวพระอังคารครับเป็นดาวโชคปุตตะ โชคลาภที่รับจากตนเองแล้วก็การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับมาสถิตอยู่ที่เรือนสุภานะครับ ฉะนั้นเลขนำโชคหรือเลขเสริมดวงคุณในช่วงนี้ก็คือเลขเกี่ยวกับพ่อหรือบุพการีหรือ ญาติหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพศชายที่คุณเคารพนับถือนะครับ เลขวันเกิดเลขปีเกิดหรือเลขอายุของท่านหรือเลข1ครับ ส่วนดาวที่ให้คุณท่านโชควาสนานะครับในสัปดาห์นี้นะครับ ดาวเด่นคือดาวพระพุธหรือเลข4ครับ ดาวรองคือดาวพระอาทิตย์หรือเลข1ครับ สรุปรายสัปดาห์นะครับ ชาวลัคนาราศีธนูครับ การงานดีแน่นอนครับ มีโอกาสก้าวหน้าแน่นอนครับ การเงินโดยรวมถือว่าดีครับ มีเรื่องของ รายได้หลายทางด้วยนะครับ แต่ช่วงต้นสัปดาห์อาจจะมีรายจ่ายแฝงอยู่บ้างนะครับ ความรักโดยรวมใส่ใจกันดีครับ ท้ายนี้ครับกับผมก็ขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีธนูพิมพ์คอมเมนต์นะครับว่าธนูดวงดีทุกเรื่อง และขอให้คุณดวงดีทุกเรื่องครับ การงานก็ดี การเงินก็ดี ความรักก็ดี โชคลาภก็เป็นของคุณ ตลอดปีและตลอดไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ